ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดถ้าว่าขาดศีลห้าข้อเดียวศีลข้อที่หนึ่งข้อเดียว พระสงฆ์เหล่านั้นก็ขาด ศีลข้ออื่นไปด้วย เพราะว่าศีลพระภิกษุ ก็มีอยู่ในศีลห้านี้ คือว่าศีลห้านี้เป็นศีลที่ตัด ความชั่ว ตัดรากตัดโคนของความชั่วทั้งหลายทั้งปวงถ้าจะว่าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะผิดเพราะว่าห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์อย่างนี้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมีความหมายว่าอย่างไร เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายให้ศึกษาในศีลของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติ ขึ้นมาก็ เพื่อพุทธบริษัทสีของพระองค์ อยู่เบื้องต่ำเบื้องกลางเบื้องสูง เบื้องต่ำก็คือฆราวาสญาติโยมยังมีภาระธุระที่จะต้องเสาะแสวงหาทรัพย์เลี้ยงชีพเพื่อตนเอง ต่อนนั้นมาก็คือศีลสมณเณรคือยังไม่พร้อมที่จะบวชเป็นพระยังไม่เป็นผู้ใหญ่ ยังเป็นสมณเณรก็ให้รักษาศีลสิบไปก่อน ส่วนพระก็คือให้รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะเป็นผู้สมบูรณ์ ดีอยู่แล้ว อันนี้ก็คือศีลของพระ สำหรับศีลฆราวาสญาติโยมผู้เสาะแสวงหาทรัพย์ยังมีภาระธุระในการทำหน้าที่การงาน รักษาศีลห้านี้พอเหมาะพอดี ไม่ทำให้ เสียหาย ทำให้ชุมชนและสังคมการเป็นอยู่อยู่ด้วยกันด้วยความสนิทใจ อยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข เพราะว่าศีลคุ้มครอง แต่ว่า พวกชุมชนใดก็ได้กลุ่มใดก็ได้ยุคใดสมัยใดก็ตามถ้าขาดศีลธรรมมากๆในยุคนั้นสมัยนั้น ก็จะหาความสงบร่มเย็นเป็นสุขได้ยากเพราะเหตุไรเพราะขาดศีล ศีลของพระพุทธเจ้าเป็นศีลที่คุ้มครองโลกจริงๆอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ได้ศึกษาดูว่าศีลห้าของพระพุทธเจ้าข้อที่หนึ่งห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ชีวิตของเราชีวิตของคนอื่นใครก็รักสงวนหวงแหนกันโดยกันทั้งนั้น ชีวิตของเราไม่มีอะไรที่จะแพงหวงแหนยิ่งกว่าชีวิตถึงเงินคำทรัพย์สมบัติจะหมดไปก็ตามเขาจะยึดเอาหมดทุกอย่างก็ตามแต่ขอชีวิตเอาไว้ ตัวเองหนีออกไป แล้วก็หวังเอาดาบหน้าถ้าอีกตัวเองไม่ตายก็คงจะสแสวงหาทรัพย์ได้ แต่ถ้าว่าชีวิตขาดไปแล้วแปลว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างถึงจะมีเงินคำทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลก็ไม่มีความหมายกับดวงชีวิตและดวงใจของคนนั้น กับคนคนนั้นที่ตายไปแล้ว เพราะนั้นชีวิตเป็นสิ่งที่สงวนหวงแหนที่สุด เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วว่าชีวิตของมนุษย์ชีวิตของใครก็ตามมีคุณค่าพระพุทธองค์จึงบัญญัติ ศีลข้อที่หนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ อย่าฆ่ากันอย่าฆ่าคนอย่าฆ่าสัตว์ สัตว์ก็เหมือนกันที่เรามองเห็นแล้วมันพูดไม่ได้ท่านเองความกลัวตายของมันนั้นกลัวตายกันเหมือนกับพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราเห็นสิหมามาใกล้ๆเราเงื้องาค้อนขึ้นมาจะตีมัน หรือว่าตีมันแล้วมันร้องเจ็บครวญครางขนาดไหน แต่มันพูดเป็นภาษาคนไม่ได้เท่านั้นเองว่ามันเจ็บขนาดไหน ดูสายตาดูแววตามันก็ได้ มันมีความรู้สึกอย่างไรในขณะที่เราทุบเราตีมัน มนุษย์ก็เหมือนกันถ้าเราทำอย่างนั้นขึ้นมา ถึงจะปิดปากมันก็ตามแต่แววตาของมนุษย์ที่ปิดปากแล้วมันเขาจะมีความรู้สึกยังไงเมื่อเราไปฆ่าไปตีเขา เออหรือไปยิงเป้าเขาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านมองแล้วอย่าฆ่ากัน ห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ ชีวิตของเขาก็เขาก็รักสงวนหวงแหนถ้าชีวิตของเราเราก็รักเช่นเดียวกัน ไม่แพ้กันเพราะนั้น อย่าฆ่ากัน ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ฆ่าน้อง ฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าวงศาคณาญาติของเขาเขาก็เสียใจ ถ้าเขามาฆ่าเราล่ะ เราจะดีใจไหมเมื่อเขามาฆ่าพี่น้องพ่อแม่ของเรา เราก็เช่นเดียวกันกับเขาไม่แพ้กันเพราะนั้นท่านจึง ให้เอาใจเขา มาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา เพราะนั้นอันนี้แหละคือศีลศีลที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้มีคุณค่าไหมถ้าเราคิดดูให้ดี มีแต่คนสายตาสั้นตนเองมองไม่เห็นคนอื่นเห็นแต่ตัวเองถ้าเห็นแต่ตัวเองแล้วมองไม่เห็นคนอื่นนั่นน่ะศีลของพระพุทธเจ้าไม่มีคุณค่า ไม่มีคุณค่าสำหรับคนโง่คนนั้น แต่บัณฑิตนักปราชญ์แล้วจะมองเห็นคุณค่าของศีลธรรมที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้ เพราะนั้นพวกเราที่มาศึกษาธรรมะ ให้ฟังเอาไว้ศึกษาเอาไว้จริงไหม ที่พวกเราได้ยินได้ฟัง ที่หลวงพ่อได้พูดในวันนี้ หลวงพ่อเอาคำจริงมาพูดเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาพูดไม่ใช่ความคิดของหลวงพ่อเอง เพราะนั้นศีลของพระพุทธเจ้ามีคุณค่า หลวงพ่อเองคิดดูแล้วมีคุณค่าจริงๆมีประโยชน์จริงๆต่อชุมชนและสังคมต่อโลกถ้าใครประพฤติปฏิบัติได้ ถ้าศีลข้อที่สองนะที่รองลงมาอทินนาทาน ของสิ่งใดก็ตามที่ของเขา จะเป็นของใช้ของอะไรก็ตามเงินคำทรัพย์สมบัติรถลา วัวควายช้างม้าลูกเมียภรรยา ลูกหลานใครก็ตามถ้ามีคนมาขโมยเอาไป เราดีใจไหม เราก็เสียใจ เช่นเดียวกันกับคนอื่นเขา เมื่อเราไปขโมยของเขาเขาก็เสียใจเช่นเดียวกับเรา เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่สองว่าอย่าขโมยกันให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน อย่าไปคดไปโกงเขาอย่าไปขโมยของเขา อย่าไปเบียดบังเอาของเขา ถ้าพวกเราอยู่ในศีลข้อที่สองแล้ว โลกทั้งโลกจะสงบร่มเย็นเป็นสุขไหมอันนี้ก็คือศีล ศีลข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ลูกเต้าเหลาหลานสามีภรรยาของใครเขาก็รักสงวนหวงแหน ถ้าเป็นของเราเราก็รักที่สุดคือลูกเมียสามีภรรยาลูก แต่คนอื่นของเขาล่ะเขาก็รักเช่นเดียวกันพ่อแม่ของเขาเขาก็รักสงวนหวงแหน ถ้าเราไปล่วงล้ำเขา ไม่เคารพสิทธิ์ของเขา ไปล่วงอธิปไตยของเขา เขาจะเสียใจไหม ทุกคนเขาเสียใจมาล่วงล้ำเราเราก็เสียใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้าบัญญัติศีลข้อที่สามถูกต้องไหม อันนี้ก็คงจะไม่มีใคร ที่จะปฏิเสธได้ถ้าพวกเรามองไกล เว้นเสียแต่สายตาสั้นมองเลยเห็นแต่ความสุขของตนเองสุขประเดียวประดาวเป็นความทุกข์ของใครข้าไม่สน อันนั้นแปลว่าเป็นมนุษย์ที่ คิดสั้นเป็นมนุษย์ที่คิดแบบโง่ๆเป็นมนุษย์ที่ไม่รอบคอบเป็นมนุษย์ที่ไม่คิดไกล เพราะนั้นเราต้องมองดูให้ดีว่าศีลของพระพุทธเจ้ามีคุณค่าถ้าเรามาวิเคราะห์ดูแล้ว ศีลข้อที่สี่มุสาวาทาเวรมณี การโกหกคนอื่นเขา ถ้าทุกคนเกิดมาแล้วโกหกกันไปหมดเป็นครูบาอาจารย์ก็สอน วิชาอาชีพให้แก่ชุมชนและสังคมสอนแบบเอาตรงกันข้ามมาสอน สิ่งนี้มันดีอย่างนี้แต่กลับเอาสิ่งที่มันไม่ดีเอามาสอนแทน ทั้งที่มันจะเป็นอย่างนี้จะเป็นพิษเป็นภัยกลับว่ามันไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มาสอนอย่างนี้ แล้วโกหกไปเรื่อย แล้วมนุษย์ชาติจะอยู่ด้วยกันจะร่มเย็นเป็นสุขได้ยังไงต่างคนก็ต่างโกหกซึ่งกันและกัน ทั้งที่อยู่ที่นั่นเป็นงูจงอางนะมันกกไข่อยู่นั่นเออไม่มีอะไรหรอกไปทางโน้นละ สะดวกดี ไปทางอื่นไม่ได้ไปตรงนั้นล่ะ ถ้าโกหกไปแล้วจะเป็นยังไงคนเดินไปกับจงอางฉกเอาตายเลยแล้วเป็นยังไงเราว่าถือเป็นของสนุกไหมเรื่องการโกหก ถ้าคนที่โกหกมันก็ไม่รู้อะไรแต่คนที่โดนโกหกนั่นมีความทุกข์ ในจิตในใจเพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายต้องคิดให้ดีนะ เรื่องมุสาน่ะไม่ใช่ของเล็กน้อย เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายมองดูศีลของพระพุทธเจ้าเป็นยังไง แล้วก็ข้อสุราเมรยะมัชฌปมา การดื่มสุราและเมลัยเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เพราะนั้นเรื่องสุรา สามารถที่จะทำความชั่วได้เพราะคนขาดสติ คนขาดสติสามารถที่จะทำความชั่วได้หลายๆอย่าง ในชาดกท่านจึงพูดขึ้นมาน่าคิดเหมือนกัน บอกว่าพระเจ้าพาราณสีของราชสมบัติ มีลูกชายคนหัวปี แต่ว่าพระเจ้าพาราณสีเนี่ย ขาดเนื้อไม่ได้ สุราเนี่ยแปลว่าดื่มเป็นประจำ จนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแต่ละวัน แต่ว่าสุรากับอาหาร เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นของคู่กันนะ กับแก้มว่างั้นเถอะ เพราะนั้นพระเจ้าพาราณสีเนี่ย ดื่มสุราเป็นประจำแต่วันนั้นเขาก็เลยเอาลูกชายตัวเล็กๆขึ้นมา พระเจ้าแผ่นดินก็ทั้งเมาเหล้าด้วยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเอาขึ้นมานั่ง พระเพลาคือนั่งตักเนี่ย ของพระเจ้าแผ่นดินก็สนทนาอะไรไปเรื่อยอ้อแอไปเรื่อย ทีนี้ พ่อครัวเขาเอาอาหารมาให้ สำรับกับข้าวมา พอพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าพาราณสีเห็นพระเจ้าพรหมทัตเห็นอาหารสำรับ ไม่มีของแก้มกับแก้มเลยไม่มีเนื้อเลยเหมือนกัน มีแต่ของอย่างอื่น ก็เลยบอกว่าเอ้าทำไมพ่อครัว ทำไมไม่เอา อาหาร กับแก้มไม่มีเหรอวันนี้ มันมีแต่อาหาร ไม่ใช่ ของผักอะไรทั้งหมดเนี่ย พ่อครัวเขาก็ตอบว่าวันนี้เป็นวันพระพระเจ้าค่ะ เพราะเขาไม่ฆ่าสัตว์เลยไม่มีอาหาร ไม่มีเนื้อที่จะมาให้ทำสำหรับกับข้าว เขาก็คงจะอยากจะให้เปลี่ยนเป็นอาหารอย่างอื่นนั่น <laughs> พ่อครัว แต่ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยกำลังเมาเหล้ากำลังอยากจะกินเนื้อเหมือนกัน ก็เลยโมโหขึ้นมา เนื้อสำหรับสำรับของเรายังขาดขนาดนี้เชียวเหรอ ทำไม ไม่หาเนื้อ ให้ได้ ไปเอาไป พอว่าแล้วนั้นก็บีบ คอลูกชายตัวเองอยู่บนตักนะ พอบีบคอจะได้เหวี่ยงให้พ่อครัวไปเอาไปทำอาหารเดี๋ยวนี้เร็ว เพราะตัวเองไม่รู้ว่าอันนั้นคืออะไร พอในสุดพ่อครัวก็ไปทำเนื้อเด็กมาให้ ลูกชายตัวเองมาให้ พระเจ้าแผ่นดินก็ เห็นเนื้ออาหารแล้วก็กินกินเนื้อลูกของตัวเอง พอกินเสร็จแล้วก็ ตกกลางคืนมันก็เข้าพักผ่อนนอน ผลที่สุดก็ตื่นเช้ามาพอส่างเหล้าขึ้นมาทีนี้ ก็ถามอัครมเหสีว่าลูกของเราอยู่ไหน ลูกพระอัครมเหสีก็บอกว่าลูกจะไงท่านได้ฆ่าลูกตั้งแต่เมื่อวานเลยท่านเมาเหล้านะ ก็ได้ให้ลูกไปให้พ่อครัวทำอาหารมากินแล้ว นี่แหละ พระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าพาราณสีพรหมทัตเนี่ยก็ ไม่รู้จะทำยังไง เสียอกเสียใจอย่างมาก เมื่อหายสาเมาแล้ว ตั้งแต่บัดนั้นมาท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยทีนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะงดสุรา จะไม่ดื่มสุราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตลอดถึงข้าพเจ้าพ้นทุกข์ในวัฏสงสารถึงพระนิพพานเป็นพระอรหันต์ ข้าพเจ้าจะไม่ขอดื่มสุราอีกเป็นนิจเพราะข้าพเจ้าเห็นโทษอย่างสุดซึ้งในการดื่มสุราสามารถที่จะทำความชั่วได้ทุกอย่างเพราะขาดสติ อันนี้ก็เป็นมาในครั้งเก่าแก่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ศีลข้อที่ห้าคือสุราสามารถที่จะทำความชั่วได้ทุกอย่างในสี่ข้อนั้น ตั้งแต่ปานาอทินนากาเมมุสาสุราตั้งแต่มุสา คนที่ดื่มสุราขาดสติแล้วมุสาเนี่ย เร็วไม่มีปัญหาพูดลับได้หมด กาเมก็เหมือนกัน ไม่เคารพสิทธิ์ของใครทั้งหมดเพราะมันขาดสติ อทินนาทานก็ได้ เพราะว่าขาดสติ ฆ่าสัตว์ฆ่าใครก็ได้คนขาดสติอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น ในสื่อต่างๆที่เขาพูดออกมา เดี๋ยวก็ลูกฆ่าพ่อเดี๋ยวก็พ่อฆ่าลูก เพราะเหตุอะไรเพราะดื่มสุรานะ สิ่งเหล่านี้ก็คือพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วถือว่าศีลสำหรับ พระสำหรับฆราวาสญาติโยมมีคุณค่าอย่างไร พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลห้าข้อให้แก่ พุทธบริษัทของพระองค์ให้ศึกษา นี่แหละ ศีลห้าประการแต่สำหรับศีลสามเณรคือศีลสิบ สำหรับศีลของฆราวาสอีกศีลแปด นอกจากศีลห้าแล้วก็คือศีลแปดคือศีลอุโบสถศีล อย่างพวกเราในวันนี้นะ ได้รักษาศีลอุโบสถ เพราะเป็นวันพระ ศีลอุโบสถนั่นคือ วิกาลโภชนา ห้ามไม่ให้ทานอาหารในเวลาวิกาล เพราะเหตุไร พระพุทธองค์บอกว่าคนเราเนี่ยมันลุ่มหลง ในตาในหูในจมูกในลิ้นในกาย เพราะนั้น ตัดมันออก ให้ทดลองตัดดูสิอย่าไปลุ่มหลงกับ อายตนะเหล่านั้น ตัดลิ้น เรื่องอาหาร ไม่ให้กินอาหารเป็นไงลิ้นมันติดในรสเป็นไง แล้วก็ ตัดเสียงร้องรำขับร้อง นัตติคีตวาทิตวิสู ไม่ให้ฟัง เสียงร้องรำทำเพลงตัดความรู้สึกทางหูออกคนบางทีมันติดทางหูถ้าว่าไม่ได้ฟังเสียงร้องรำทำเพลงขึ้นมามันนอนไม่หลับ มันติด เออเสียอกเสียใจง่อมเหงาบางคนก็ พอได้ยินเสียงร้องเสียงเพลงก็ติดในอารมณ์ ที่เขาร้องเพลงนั้น เป็นกิเลสราคะโทสะขึ้นมาอีกในใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ตัดความรู้สึกทาง ทางหูไม่ให้ได้ยินในสิ่งที่เป็นอย่างนั้นที่จะเป็นอันตรายอย่างนั้นคือไม่ฟังเสียงร้องรำทำเพลง เสียงดนตรีเสียงอะไรก็ตามที่จะทำให้จิตใจลุ่มหลงมัวเมาทะเยอทะยานกับสิ่งเหล่านั้น ให้ตัดออก อันนี้คือนัจจคี มาลาคันทวิเล ตัดทางจมูกคือบางคนถ้าไม่ได้ดมกลิ่นไม่ได้ มีกลิ่นดอกไม้ของหอมเข้ามา จิตใจก็ทุรนทุรายเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นอีก แต่ตามไม่จริงมันจะเป็นทุกข์อะไรมากมายนักหนา ตัวเองก็อีกสักวันหนึ่ง เขาก็จะปิดจมูกของตัวเองอยู่แล้ว เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าให้เห็นให้รู้เห็นตามความเป็นจริง สำหรับฆราวาสญาติโยม ให้ดูกิเลส ตัว มาลาคันธวิเลคือปิดจมูกไม่ให้ดมกลิ่น ของหอม อุจจาสยนะมหาสยนา ห้ามไม่ให้นอนที่นอน ของใหญ่ยัดนุ่นและสำลี อันนี้ก็คือศีลข้อที่แปดที่เก้าเพราะนั้น พวกเราให้ศึกษาดูให้ดี บางคนก็นอนติดที่นอน ไปที่ไหนก็ไม่ได้เหมือนตัวเองจะไม่ตายอย่างนั้น แต่พอตัวเองตายแล้วเขายัดเข้าไปในหีบโลงเดี๋ยวเรายังเอาไฟเผาอีกนะ เราต้องคิดดูให้ดีตลอดรอดฝั่งการเป็นอยู่เพราะพระพุทธเจ้าไม่ให้หลงติดอยู่ในโลก ท่านจึงให้พิจารณา ให้ศึกษาให้รักษาศีล สำหรับฆราวาสสรุปแล้วก็คือศีลห้านั่นคือศีลหลักศีลคุ้มครองโลกคือศีลหกศีลเจ็ดศีลแปดศีลเก้าเนี่ยเป็นศีลที่ขัดเกลากิเลสให้ไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมากับการเป็นอยู่ในวัฏสงสารจนเกินไป